แล้วคุณสามีเป็นไงตอนนี้ได้ดับผัสสะหรือยัง
ดับบ้างไม่ดับบ้างตาม ของเขาเจ้าค่ะ
ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ทำงานอยู่ใช่ไหม
ทำงานอยู่เจ้าค่ะ กับสาธุเจ้าค่ะ
แล้ว คนอื่นแล้วของท่านนี่ร่างกายเป็นไงแล้วตอนนี้
ร่างกายก็ ตอนที่ไปฉีดน้ำแรงตอนแรกก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ พอหลังจากนั้นก็เริ่มเป็นเจ้าค่ะ เริ่มเหมือนปวดคอ
อะไรนะ ไม่เข้าใจ
ตอนที่ข้าพเจ้าหลังน้ำท่วมแล้วเจ้าค่ะ ใช้น้ำแรงฉีดขี้โคลนนะเจ้าค่ะ ตอนแรกก็ไม่เป็นอะไรเยอะเจ้าค่ะ
อ๋อ
หลังจากนั้นแล้วก็เริ่มเป็นอาการคือกระดูกคอเจ้าค่ะ เป็นเยอะล้าวลงแขนเนี่ยเจ้าค่ะ
อาจารย์
แล้วพอดีหมอให้ฟังผล
ใช้
MRI แล้วเจ้าค่ะ ก็มีกระดูกข้อที่3ที่4แล้ว ที่มาทับไขสันหลัง ยื่นออกมาหน่อยนึงเจ้าค่ะ แล้วก็5 6 7 4 3 4 แล้วก็5 6 นี่ออกมาหน่อยนึงเจ้าค่ะ โป่งออกมาหน่อยนึง แล้วก็ไม่ถึงกับผ่าตัด
ก็ ไป
แต่ว่าหมอส่งไปอีกโรงพยาบาลเจ้าค่ะ
สาธุ
ให้ไปปรึกษาหมออีกโรงพยาบาลหนึ่ง โรงพยาบาลใหญ่ ในวันจันทร์นี้เจ้าค่ะ
สาธุ อ๋อก็ใช้เยอะไป
น่าจะใช้
ไม่ประมาณ
<laughs>
อันนี้ตรงพระสูตรไหม
ตรงเจ้าค่ะ
ของพระองค์นี้ต้อง
ตรงเจ้าค่ะ
ไปศึกษาให้ดีจะตรงพระสูตรหมดนะถ้าไม่ประมาณ
ตรงเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะน้องกับสาธุเจ้าค่ะ
นี่แหละอาหารนะ
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะสิ่งที่เห็นมันมีความเพลินความอยากความพอใจความชอบหมดนั่นแหละ นั่นก็คืออาหารทางตา หูจมูกลิ้นกาย นะเป็นอาหารที่ต้องดับ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วลงไปที่ใจเหมือนไปเก็บบันทึก มาลงใจทำมาลงใจทำมาลงแล้วก็ย้อนกลับมาอีก ก็จะมาสิงก็คือมารก็สิงกายผมก็ ให้ไปทำต่อแบบนี้ เพื่ออะไรเพื่อให้สังขารมันเจ็บมันป่วย <laughs> วจีมัน
ใช่เจ้าค่ะ
บ่นนู่นบ่นนี่เพื่ออะไรเพื่อทำลายสภาวะที่เป็น
<laughs>
ท่านวิมุตติ ให้ขาดความเชื่อถือให้ความเป็นต่อเนื่องไป นะครับก็คือต้องการให้ออกจากการเดินมรรคนั่นแหละ แต่อย่าง
เจ้าค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านี้ก็จะเข้ามาสมทบกัน